ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ Bitcoin ปรับตัวขึ้นมารวมๆกันเนี่ยประมาณ 28% เลยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาจ่อแถวประมาณ 28,000 เหรียญอยู่นะครับ ก็ไม่ยอมเบรกขึ้นไปสักที แถวๆนี้มันคือโซนอะไรนะครับ ถ้าเกิดมีแรงเทขายเกิดขึ้นเนี่ย มีโอกาสปรับตัวลงไปในแนวรับเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เราดูนะครับ และเพื่อนที่กำลังดูคลิปของเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ให้กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีคำถามหรือว่าอยากจะแชร์ริ่งความรู้เนาะ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะได้ผลักดันคลิปนี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆที่สนใจเนื้อหาแบบเดียวกันนะครับ เข้ามาดูด้วย แล้วก็ยังได้เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเรานะครับ แล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรามีกลุ่ม Line เป็นแชทนะครับในฝั่งของ Discord นะครับที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุน เกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโตนะครับและการวิเคราะห์ Master Trader ด้วย เพื่อนๆสนใจก็คลิกลิงก์จอยไปพูดคุยกันได้เลยครับแต่เรามารีบอัปเดตตลาดกันนะครับ ตอนนี้ในฝั่งของ Bitcoin นะครับมีการปรับตัวขึ้นมานะครับประมาณสัปดาห์นิดๆเนาะขึ้นมาจากประมาณ 19,000 กว่าๆนะครับขึ้นมาแถวประมาณ 28,000 ละ แล้วก็ขึ้นมาจ่ออยู่ ถ้าเกิดเราดูจากภาพ week นะของเขาที่เขามีการปรับตัวแล้วปิดไปใน week ที่แล้วนะครับ ลองวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ดูนะครับจากจุดที่มีการเปิดภาพ week นะขึ้นมาจุดยอดประมาณ 28% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ก็ติดตรงโซนนี้อยู่ ส่วนตัวเนี่ยก็เลยไปนั่งดูนะว่าแถวๆเนี้ยมันคือโซนอะไรนะครับ ลองย้อนกลับไปดูนะเพื่อน มันมีการทำฐานแถวๆโซนเนี้ยนะครับมาหลายครั้งมากๆ ก็คือแถวประมาณ 30,000 เนาะตอนช่วง January นะครับปี 2021 นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปแถวประมาณ 60,000 ใช่ไหม แล้วก็มีการปรับตัวลงมาแถวๆโซนเนี้ยตอนช่วงกลางปี 2021 แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาอีก แล้วก็ลงมา test แถวๆโซนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนช่วงเดือน 5 นะครับ 2022 เนาะแล้วก็โดนเทขายหลุดลงมา นี่ แล้วก็มาเจอกันในฝั่งของ FTX ต่างๆ ตรงนี้ แล้วคราวนี้รอบนี้ที่กลับตัวขึ้นมา มันเหมือนนะขึ้นมาทดสอบแถวโซนนี้อยู่ ก็คือแถวประมาณ 28,300 นะ จนถึงประมาณ 31,000นะโดยประมาณ ถ้าไม่สามารถเบรกขึ้นมายืนได้ดีๆเราลองดูในภาพ day ก่อน ภาพ day ว่าถ้าสมมติเขาสามารถขึ้นมายืนในโซนนี้หรือว่าทะลุขึ้นไปในโซนนี้ได้ดีๆ wave หนึ่งตรงนี้อาจจะยังไม่จบนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่สามารถเบรกขึ้นไม่ได้ มันมีแรงเทขายกดลงมานะฮะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาตามแนว Fibo นะ ลองตีเพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับ จากจุดนี้ขึ้นไปจุดหนึ่งตรงนี้ เราจะได้แนวรับ Fibo นะครับ แถวประมาณ 22,800 แถวนี้ แต่ถ้าเกิดเราดูจากโซนที่เป็น supply zone แล้วก็ demand zone เนี่ย ก็มีโอกาส drop ลงมาที่ demand zone เก่าของเขาแถวประมาณ 15,000 ประมาณนี้ ก่อนที่เขาเบรกขึ้นไปรอบก่อนนะครับ ก็มีโอกาสลงมา test แถวนี้ได้ คราวนี้เราลองไปดูในภาพ4ชั่วโมงกันว่ามีอะไรบ่งบอกกันบ้าง มันมีโอกาสที่จะ drop หรือว่าทะลุลงมาเยอะไหมนะครับ อันแรกเลยที่ผมเห็นเนาะก็คือตัว wave ที่คิดว่ามีโอกาสจะจบ wave 5 ไปแล้วแถวนี้ ถ้าไม่มีการเบรกขึ้นมาอีกที ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราน่า bet มากนะครับ แล้วแรงซื้อเนี่ย โซนนี้ก็เริ่ม drop ละนะครับ ที่สำคัญเราลองดูในฝั่งของ RSI ประกอบกันนะครับ ตอนนี้มีสัญญาณ ตัว bearish divergence ที่ราคาปรับตัว break high ขึ้นมาเรื่อยๆ ถูกไหม แต่ตัว RSI เนี่ยไม่ยอมเบรกถูกไหมครับ แล้วก็จะมีแนวรับนะตัว RSI ด้านล่างอยู่แถวโซนนี้ ตอนนี้มันเหมือนวิ่งบีบๆอะ ว่าจะเลือกทาง นะครับในโซนไหนดีนะเพื่อนลองดู เนี่ยเห็นไหม มันกดลงมาเรื่อยๆบีบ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 นะครับ แล้วถ้าเกิดดูจากในฝั่งของ price ราคาเนี่ยตรงเนี้ย ก็จะมีแนวรับนะครับในฝั่งของ wave 4 ที่เราได้มีการ label ไว้เนาะแถวนี้ค่อนข้างมีนัยสำคัญเลยก็คือ 27,000 แถวนี้ถ้าเกิดเบรกหลุดลงมาได้ก็จะมีโอกาสนะ drop ลงไปแถวโซนที่เรามองว่าเป็น demand zone ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งสัญญาณนะที่จะใช้ดูประกอบนะครับว่าโซนแถวโซนเนี้ยสามารถขึ้นไปยืนได้ไหม ส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดคิดว่าขึ้นมายืนได้ แล้วก็มีการชินกับแถวโซนนี้แล้วมีการ bullish เกิดขึ้นมากๆนะครับหรือว่ามีแท่งใหญ่เกิดขึ้นเนี่ยโซนเนี้ยจะเป็นโซนที่ถูกทำลาย แล้วมีโอกาสที่จะขึ้นไปแถวประมาณ 30,000 กว่า ได้รวดเร็วกว่านี้นะครับ แล้วก็ wave หนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่จบนะตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่านี้เป็น wave ย่อยหรือเปล่าในการขึ้น 3 แรงๆนะแต่สิ่งที่เราสามารถใช้ดูประกอบได้ก็คือภาพ 4 ชั่วโมง ถ้ามันเบรกหลุดแถวประมาณ 27,000เนี่ยน่าจะมีการย่อเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือ 1 จุดนะ คราวนี้เรามาดูกัน ใน ตัวเส้นค่าเฉลี่ยกันบ้าง เมื่อกี้ดูกันในฝั่งของ supply zone demand zone นะครับ แล้วก็ตัว wave เนาะ คราวนี้มาดูในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ในภาพ day ก่อนแล้วกัน ภาพมันก่อนเลยก็ได้ไกลๆนะครับ ตอนนี้ มีการขึ้นมา test นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเลย แล้วก็ไม่ได้ขึ้นมา test นานมากแล้ว หลังจากที่มีการ test แล้วหลุดลงมา วันที่รู้สึกว่าจะเป็นต้นปีนะ January มีการ test แล้วหลุดลงมาแถวนี้ ก็ช่วงเมษพอดีเดือน 5 test หนึ่งครั้งแล้วขึ้นไปแล้วก็หลุดลงมาตอนช่วงเดือน 5 นะครับ คราวนี้ขึ้นมา test ในรอบรู้สึกว่า ประมาณปีนึงได้นะครับ ขึ้นมา test ครั้งแรกเลยนะ แถว EMA 26 นะครับถ้าเกิดแถวนี้มีแรงเทขายเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าการ test ครั้งแรกเนี่ยตรงนี้ไม่ผ่าน นะครับ ต้องรอดูในภาพมันนะ แถวโซนนี้ก็มีนัยสำคัญค่อนข้างเยอะเลย ในภาพ week นะครับ ในภาพ week เนี่ย ถ้าเกิดเราดูในฝั่งของ EMA ยังโอเคอยู่ยังปกติอยู่ RSI ก็ยังปกติอยู่นะครับ ในภาพ day เป็นไงบ้าง ภาพ day เนี่ยเส้น 12 26 ก็ขึ้นมายืนอยู่ด้านบนละ ก็ดูเหมือนจะโอเคเลย ดูเหมือนจะ happy เลย แล้วก็แท่งเทียนยังไม่มีแรงเทขายเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่มันติดในฝั่งของตัว supply zone ด้านบนอยู่ คราวนี้เรามาดูกันเส้นค่าเฉลี่ยไกลๆกันบ้าง อยากให้เพื่อนเห็นภาพนะว่าการปรับตัวขึ้นมายืนบนโซน EMA 200 ในด้านบนเนี่ย เราไม่ได้เจอบ่อยๆ ถ้าเกิดเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะของ bull run ค่อนข้างเยอะ เราลองซูมเอาออกมาแล้วไปดูย้อนหลังกันนะครับ ก่อนหน้านี้มันมีการ drop หลุดใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมายืนอยู่ในโซนเนี้ย แล้วก็ยาวๆเลย ถ้ามันเป็น bull run จริงเนี่ย EMA 200 เนี่ยไม่ควรหลุดนะครับ ปรับตัวลงมาดูเหมือนจะยืนได้ขึ้นต่อเห็นไหมครับ ปรับตัวลงมาดูเหมือนจะยืนได้แล้วก็ขึ้นต่อเลย แล้วก็มาหลุดแถวโซนนี้ แล้วก็หลุดมาสักพักหนึ่งขึ้นมายืนอีก เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ EMA 200 นะครับในการ bias ได้นะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดเราใช้ประกอบกับตัว supply zone เมื่อกี้ ถ้าแถวแถวโซนนี้โดนเทขายลงมาจุดที่เป็นแนวรับแรกเลย ในฝั่งของตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือ EMA 200 ตรงนี้นะครับ ใช้ประกอบได้แถวประมาณ 22,100 นะฮะ เราลองย้อนกลับไปดูนะ ในฝั่งของ wave แล้วก็ในฝั่งของตัว supply zone demand zone เมื่อกี้ นี่มันก็ค่อนข้างสอดคล้องกันเลยแถวๆโซนนี้นะครับ ก็คือ wave 2ที่จะ drop ลงมาเนี่ย จุดนี้เป็นจุดที่น่า bet มากๆนะครับ 22,800 ส่วนตัวเนี่ยในฝั่งของสัญญานะครับ future ภาพที่เป็นภาพใหญ่เนี่ยหรือว่าพอร์ตใหญ่เนี่ยผมก็รอจังหวะในการเก็บทยอยเก็บนะแถวๆโซนนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆใน Discord ใน Line เป็นแชทอีกทีหนึ่ง คราวนี้ผมอยากจะพูดคุยถึงอีเวนต์นะครับที่เขากำลังจะมีก็คือตัว FOMC นะครับที่ทางตัวเฟดเนี่ยจะมาประกาศเนาะเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเขานะครับวันที่ 22นะรู้สึกว่าจะเป็น 23 ตอนช่วงเช้าเลยคือตีหนึ่งเนี่ยบ้านเราก็คือ 22 ตีหนึ่งอ่ะประมาณนั้นคืน 22 แล้วกันนะครับจะมีการประกาศตัวเลข ซึ่งเขา forecast ที่ 5% ใช่ไหมครั้งที่แล้ว 4.75 ก็ต้องรอดูกัน ซึ่งผมว่าตลาดเนี่ยเหมือนจะรอนะ รอวันที่ 23 อยู่นะครับว่าจะประกาศออกมาในมุมมองไหนประมาณไหนนะครับและอาจจะมีการเลือก direction ตอนช่วงเวลาตอนนั้นนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยดูจากกราฟนะมันก็ควรจะต้องมีการย่อบ้างแหละนะครับแต่วิธีการแก้ปัญหาถ้าเกิดสมมติเราบอกเฮ้ยเราเริ่มตกรถหรือเปล่านะครับไม่สามารถซื้อของได้ทันนะสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือการกระจายเงินออกมาแล้วก็ทยอยซื้อนะส่วนตัวผมนะถ้าเกิดสมมติซื้อไม่ทันใช่ไหมก็จะทยอยซื้อไม่ซื้อแบบหวดแบบปักเดียวไม้เดียวนะตรงนี้ถ้ามันยังไม่ย่อก็ทยอยซื้อไปหรือว่าถ้าเกิดมันออกข้างเนี่ยเราก็จะได้ราคาเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 27,000 26,000เนี่ยแล้วเบรกขึ้นต่อก็ไปเล่นด้านบนต่อแต่ถ้าเกิดมัน dip ลงมาเราก็จะมีไม้ที่เราแบ่งเงินไว้เนี่ยในการทยอยซื้อโซนล่างด้วยนะครับแล้วก็จะดีไซน์ในการเปิดตัวสัญญาอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับผมก็ทำไฟล์ไปให้แล้วเนาะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดใน Discord ได้เลยอันนี้จะเป็นไฟล์ในเรื่องการคำนวณเงินในการเทรดฟิวเจอร์นะครับแล้วก็ การคำนวณเงิน overall ของเราไม่ว่าจะเป็น income เท่าไหร่ outcome เท่าไหร่ เราควรจะ reserve เงินไว้ 6 เดือนเนี่ยเท่าไหร่คำนวณไว้ให้ละ แล้วก็พอร์ตในการแบ่งเทรดฝั่งของคริปโตเนี่ยไม่ว่าจะเป็น spot นะครับพอร์ตที่เป็นเว็บ3ในการกระจายเงินไว้นะครับแล้วก็ในฝั่งของ future ก็มีการคำนวณไว้ให้ละ แล้วก็สามารถแยกมาคำนวณในพอร์ตนึงได้ด้วยในฝั่ง future นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำไฟล์เพิ่มเติมด้านล่างไว้ให้เนาะสำหรับพอร์ตที่ผมมีการเทรดในฝั่งของ Snowball ของตัวพอร์ตใหญ่นะครับก็จะทำการ record ในนี้เพื่อนๆเห็นภาพด้วยตัวพอร์ต example เนาะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะบริหาร margin บริหาร leverage เนี่ยในการเติม position ไปเรื่อยๆ แล้วก็ run profit ไปเรื่อยๆเนี่ยเรามีวิธีการทำยังไงนะครับเพื่อนๆสามารถไปแจมไปพูดคุยกันใน Discord ได้แล้วก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ใน Discord ได้เลย ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ และสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็พูดคุยกันถึงมุมมองตลาดล่าสุดเลยนะว่า Bitcoin เนี่ยถ้าเกิดไม่สามารถเบรกขึ้นมายืนแถวประมาณ 28,000 เหรียญถึง 30,000 เหรียญได้แบบแข็งๆเนาะมีโอกาสที่โดนเทขายค่อนข้างเยอะเลยนะครับ drop ลงมาตรงโซนแนวรับ EMA 200 อันแรกเลยของเราที่มองไว้ 22,100 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราลองวัด Fibonacci เนาะแถวแนวรับ 61.8%นะครับก็อยู่แถวประมาณ 22,200 22,300 ประมาณนี้นะครับก็เป็นจุดที่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเพื่อนเลย ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ